เจ้เขียวพารวย
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีการใช้คำไม่สุภาพ หรือคำหยาบคาย ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกรูปแบบ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยเดี๋ยวจะวันนี้กับเจ้เขียวพารวยอีกเช่นเคยนะวันนี้นะไม่รู้ว่าจะพารวยสมชื่อหรือเปล่านะเพราะว่ายกทุนมาน้อยมากแม่เอ๋ยหน่อยแฮงหน่อยแบบน้อยแบบขี้โหดตดหายจริงๆน้อยจนไม่กล้ากดเปิดเทอร์โบเลยนะอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่านะกับ bet หนึ่งนะอืมไม่รู้ <laughs> มีใครให้น้อยกว่านี้ไหมนะไม่แน่ใจว่าเจ๊เขียวเคยเล่นไปหรือเปล่านะกับ bet ไอเออไม่ใช่กับทุนยี่สิบบาทนะทุนยี่สิบบาทเท่ากับ bet หนึ่งเนาะได้มากสุดแล้วพี่น้องเอ๋ยเพราะฉะนั้นมันสิเบิดนะเบิดตูดสลุดแขดนะภาษาอีหยังอีกละอ้าวบัดนี้ยิงยาวไปกับ bet หนึ่งบาทนะอ่ะแตกนิดแตกหน่อยอร่อยชัวร์ยังไงยังไงก่อนปึ๊บปึ๊บเออเขาปั่นมาแล้วบัดนี้ซูเออพอได้อมอยู่อืมสองบาทเนาะขอรอว่าหันนี่เออนั่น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 มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ตัวคูณต้องมาอย่างนี้อืมอือหือมันต้องจังซีจังสีมันต้องถอนนะเออไปบัดนี้มามากใจมาใจแม่มานะเออใจเจมาเด้ใจเจมาบ่เป็นใจแม่มานะเอาไปไปอย่าเงียบอย่าเงียบอืมเออค่อยๆไหลนะค่อยๆไหลนะตอนนี้เพิ่ม bet ได้ยังวะยังกลัวมันหมดตูดอยู่เด้พี่น้องจ๋าเอาเพิ่ม bet เป็นสองบาทแล้วกันบาทนึงคือสิบ่ได้ขี่ได้ดากหยังดอกสูเอาไปบัดนี้เออมันต้องจังสี่แม่จังสี่มันต้องถอนแม่ scatter มาแล้วแม่พี่น้องจ๋า scatter มาหาตูเด้บัดนี้เออแลบรัวนะแลบรัวสักหน่อยนะโอ้ยหายใจบ่ทั่วท้องเด้โอ้ยมาแบบเงียบๆนะโอ้ยมาทุกคนเอ้ยนะกับ bet สองเด้เออเออเออนั่นน่ะ bet น้อยๆน่ะมันคูณเร็วคูณจวดคือหยังนี่สูดีไม่ดีนะเกมนี้นะจบที่คูณสี่สิบนะนี่ดูอะสูดอกเดียวมันปาไปคูณสิบหกแล้วนะเออห้าขวบมึงเอ้ยบัดเวลากู bet ได้หลายนะอือหือไปบัดนี้เออคูณสิบแปดไปไหนพี่น้องจ๋าบัดนี้อ่ะไปต่อไปต่ออย่าหยุดไปต่อแบบฉุดไม่อยู่เงินรางวัลก่อนใหญ่ก่อนโตเดซูเปอร์เมก <laughs> เงินรางวัล super mega สองร้อยเนี่ยร้อยยี่สิบสองบาทสูว่าจะแลบรัวนะแต่อ่านผิดนะเออบัดนี้เออดอกนี่สามสิบห้าบาทเด้ปาติโทปฏิเทปฏิเทเทมาอปัจเชเยอปฏิทุตอปุติพึดพึดพึดเออบัดนี้จังไหนจังไหนสี่บาทยังพอได้อ่อมมาพอได้ขนมนะขนมห่อละสองบาทนะอือหือเงินรางวัลไปสองบาทขอรอถือว่าได้อยู่ดีกว่าไม่ได้ขี้ได้ตดอะไรเลยนะอืมจังไหนจังไหนบัดนี้เออเงินรางวัลก่อนเนี่ยแอะอ่านเฝ้าอ่านอีกแล้วนะเงินรางวัล super mega หนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะก็ถือว่าได้อยู่นะได้อยู่เลยนะกับ bet bet สองบาทนะทุนยี่สิบบาทในวันนี้นะจ๊ะทุนน้อ ยน้อยแห้งสูเอ้ย บ่อยากสิเว้านะ อ่ะสำหรับใครที่รับชมนะจ๊ะ ขอก่อนเลยนะ ขอคนละหนึ่งการติดตาม หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งกระดิ่งเด้อพี่น้องจ๋า อ่ะผู้ใดกดกระดิ่งไว้รับรองจะได้ไม่พลาดกัน แบบว่าแบบอัปเดตเนาะกับแบบแจ้งเครดิต เออไม่ใช่แจกเครดิตอหย่างสิเนาะจะได้บ่พลาดเนาะ เออ ติดตามไว้เลยแจกแน่นอนนะ เอาเพิ่มเวทไปสักเท่าไหร่ห้าบาทแล้วเอารวยกูรวยแล้วกูรวยแล้วกูต้องฝ่าวเอาละสิบบาทบัดนี้ บ่เพิ่มหรอกเด้ทีละสองบาทสามบาทบัดนี้กูเอาสิบบาทเลย ฟ้าวกอบฟ้าวโกยนะ อือหือหาขัวมึงกูอยากสิห้องให้นะสิบดอกเลยมั้งเมื่อกี้นะ มืดไปเลยร้อยหนึ่งนะว่าหันนี่เด้ เออเออได้กลับขึ้นมาแล้วครึ่งหนึ่งสูพี่น้องเอ๋ยเอ้า ไม่ซิงก็ซีแล้ววะเอ้าบัดนี้อืม ไม่ซิงพะนะไม่ซิง <laughs> สิว่าซิงหยังคะซิงอะสองบ่หรือจั่งใด เออนะ จักบาทนะเงินรางวัลก่อนใหญ่ก่อนโตสามร้อยแปดบาทนะจ๊ะอ่ะไปกันต่อนะแบบรัวๆแลบรัวแลบสดนะ แบบไม่จดแบบไม่จ่ายนะอะไรก่อน เออไปไปนี่สู หกบาทนะพอได้ขนมนะขนมห่อละมาม่ามาม่าห่อละหกบาทนะเมื่อกี้ <laughs> ดอกเมื่อกี้นะได้ค่ามาม่าเออ อืมอืมไปบัดนี้จังใด เออดอกไหนดอกนี้ใหญ่บ่ เออโอเคไปแปดบาทแปดบาทได้อะไรมาม่าห่อใหญ่แปดบาทเออ <laughs> เออไปบัดนี้จังใดบัดนี้เออ มาแบบเงียบๆนะ แบบเงียบๆแบบไม่เรียบแบบไม่โก้แบบไม่กูแบบไม่เก๋ เออกูงงมากเลยกูพูดอะไรของกูอะ บางทีก็งงตัวเองว่าเป็นอะไร นะพบหมอศิริราชนะ รับยาช่องหนึ่งช่องสองช่องสามนะ อืมบัดเลย ไปคูณสิบสองแล้วสำหรับใครที่เข้ามารับชมช่องเจ้เขียวพารวยนะจ๊ะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้ทำตามนะเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรรับชมรับฟัง รับฟังรับพูดรับเอ่ย <laughs> ก็คงไม่มีหรอกเนาะ เนาะสิบแปดเด็กกว่าต่ำกว่าสิบแปดปีก็คงไม่มาดูหรอก นะจ๊ะ อืม เอื้อยสองร้อยนะ สองร้อยนะ สองร้อยได้หยังสองเงินรางวัลก้อนโตสองร้อยบาทได้อะไรวะ ได้ครีมอยู่เด้ได้เสื้ออยู่เด้เสื้อตัวละร้อยเก่าๆเลยอ้าว เงินรางวัลรวมสองร้อยแปดสิบสี่บาทนะทุกคนเอออ้าวตอนนี้เดินทางมาถึงเก้าร้อยบาทแล้วนะจ๊ะถือว่าปังนะกับทุนยี่สิบบาทเด้อจ้ะเด้อ พอได้ออมได้แอมเนาะเออได้คลังเครื่องสำอาง สั่งตอนสิบสี่ยิ่งคุ้มอืม หัว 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 หุย หัว เอาบ่ดิ ขอสักพันแล้วจะจากไปนะจ๊ะ ขอบ่หลายนะ แต่ขอเรื่อยๆนะ ขอบ่หลายดอก แต่ขอทุกวัน เออ อะ ก็ทุนยี่สิบบาทนะ ขอสักพันยี่สิบไปแล้วกันจะได้เป็นแบบกำไรพันหนึ่ง <laughs> เอาจะเกินแล้วนี่ว่า พันสี่สิบสี่บาทแล้ว ช่วงนี้เจ๊เขียวอยากมาแบบรวดรัดตัดตัวนะ แบบมาปุ๊บไปปั๊บมาปั๊บไปปุ๊บมาแบบเร็วๆอ่ะ มาไวไปไวนะ เพราะว่าเจ๊เขียวไปดูแบบ ไปดูเขาเรียกว่าอะไร อัลกอริทึมของ YouTube มาแล้วเนาะ แบบก็คือของช่องเจ๊เขียวคือคนรับชมประมาณห้านาทีนะ เฉลี่ยนะ คือแบบ เอ้า ก็คือถ้าเจ๊เขียวแจกท้ายคลิปก็คืออดได้แล้วนะ เออ ก็เลยว่า เอ๊ะ จีนี่กูสิเฮ็ดคลิปสั้นๆซะบ่วะ แต่มันก็มันก็สั้นอีหลีสูเปิดเข้าเกมมาออกเหรอ ถ้าห้านาทีหกนาทีน่ะ พี่น้องเอ๋ย อ่ะ สำหรับวันนี้นะเจ๊เขียวต้องพอแค่นี้ก่อนนะ ถือว่าปังปุริเยตนาเบียไอโกแล้วแหละกับทุนยี่สิบบาท เบ็ดหนึ่งบาทสองบาท ค่อยๆเพิ่มเป็นสิบบาทนะ เออ ก็ถือว่าได้อยู่นะ ได้เลยแหละนะ ไม่ใช่ได้อยู่นะ กับทุนยี่สิบบาทนะสูขอหรอ มีผู้ใดเล่นน้อยปะนี่บ่เอา เออ แต่ว่าใจเจ๊เขียวก็ <laughs> อยากเล่นต่อว่ะ เอาจริงทุกคนอยากเล่นต่อนะ เออ แต่ไม่เป็นไรหรอกเกมหน้าก็แล้วกันเนาะ เกมหน้าเดี๋ยวแบบเอาทุนน้อยๆอีกแล้วก็แบบค่อยเล่นต่อ สำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวมันยืดเยื้อนะ สำหรับวันนี้เจ๊เขียวลาไปก่อนนะจ๊ะ ก่อนจากกันเนี่ยอย่าลืมกดคอมเมนต์พูดคุยกับเจ๊เขียวก่อนเด้อจ้ะเด้อ สำหรับวันนี้ไปก่อนจ้า
เจ๊เขียวพารวย